ใครจะคิดว่าแม่บ้านธรรมดาในมหาวิทยาลัย จะทำให้อาจารย์ระดับศาสตราจารย์ต้องลุกขึ้นยืนเคารพ แต่เหตุผลไม่ได้มาจากความเก่ง มันมาจากสิ่งที่เธอปลุกขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ เพราะในวันที่เธอถูกดูถูกต่อหน้า เมื่อเธอหยิบปากกาขึ้นเขียน ทั้งห้องประชุมกลับเห็นบางสิ่ง ที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ สุดท้ายทุกคนต้องก้มหัวให้เธอ ไม่ใช่เพราะเธอเหนือกว่า แต่เพราะสิ่งที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอต่างหาก คุณพร้อมหรือยัง ที่จะรู้ว่าแม่บ้านคนนี้เป็นใคร และเธอซ่อนอะไรเอาไว้ แม่บ้อนิดา ยืนอยู่ท้ายหอประชุ แสงไฟสีขาวส่องลงบนพื้นเยะ กลิ่นกระดาษใหม่ลอยมาเบา เสียงเก้าอี้ถูกเลื่อออกดังเอียะ ศาสตราจารย์ยะหลายคน หันมามองนิดาแบบดูถู สายตาเฉียยบ เหมือนไม่เชื่ออว่าแม่บ้าจะกล้าเข้ามาในหอประชุใหญ่แล นิดายืนนกผ้าเช็ดมืออะ ฝ่ามือชื้นเหงื่อ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนสั่นไปทั้งงอก ลมหายใจตื้น คอแห้งจนกลืนแทบไม่ลง หนึ่งในศาสตราจารย์ยะ หัวเราะเบาๆ คำพูดหลุดออกมาแบบแผ่วแต่บาดลึก คงมาเก็บขยะนะ เสียงนั้นกระแทกกดหูนิดาอย่างแรง นักศึกษาหลายคน เหลือบตามอง บางคนขำบางคนกระซิบอ บรรยากาศเหมือนปิดล้อ เย้บาด จนหัวใจนิดาหดเหมือนถูกบีใบเล็กลงเรื่อยๆ แต่แล้ว ประธานงาน หันมาบอกว่า ใครมีคำถามต่อผลงานงานนี้ขอให้ขึ้นมาเขียนบนกระดาษแผ่นนี้ ทั้งห้องเงียบอ ไม่มีใครกล้าเดินออกมา จนสายตาทุกคู่ หันไปที่นิดาอีกกคระ นิดาสูดลลมหายใจ ยกหน้า ก้าวเท้าออกไปทีละก้า เสียงรองเท้ากระทอพื้นกระบ้องในหูของเทอะ เธอเอื้อมมือหยิบปากกา นิ้วสั่น ปลายปากกาเย็นเฉียบอ เหมือนโลหะที่ถูกจุ่มน้ำแข็ง ทันทีที่นิดาเริ่มขี เสียงกระซิบในห้องหยุด สายตาทุกคู่ตรึงที่ปลายปากกาของเทอะ ลายมือคัดสวย เส้นคม เหมือนคนเขียนมีทักษะระดับผู้เชี่ยวชา ศาสตราจารย์ยะหลายคน คิ้วขมวอ บางคนลุกพรวด เข้าไปดูใกล้ๆ ดวงตาเบิกว่า ราวกับเห็นสิ่งงอที่ไม่คาดคิด ประธานงาน ชะงัก มองนิดาอย่างตะลึงงอ เหมือนค้นพบความจริงบางอย่าง ที่พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อน และทันใดนั้น เมื่อเธอเขียนบรรทัดสุดท้ายลงบนกระดาษ จู่ๆเก้าอี้แถวหน้า ก็มีเสียงคนหนึ่งร้องออกมาด้วยความสะดุ นี่มัน ไม่ใช่ธรรมดาเลย เสียงนั้นก้องไปทั่วหอประชุ ทำให้นักศึกษาหลายคนสะดุขึ้นพร้อมกัน ขนลุกซู่ บรรยากาศเปลี่ยนเป็นหนักอื้อนอ จนหายใจแทบไม่สะดวก และก่อนที่ใครจะเข้าใจสิ่งงอที่เกิดขึ้น นิดาหยุดเขียน มือเธอสั่น ดวงตาก้มลง เหมือนกำลังปิดบังบางอย่าง ที่ไม่มีใครในห้องพร้อมรับรู้ ดวงตานิดา ไหววูบอ เหมือนกำลังเก็บบางเรื่ององไว้ลึกกว่าที่ใครจะเดา ลมหายใจเธอ ค่อยๆขาดช่วงงอ อกขึ้นลงรุนแรง เหมือนมีอะไรบางอย่าง กำลังกดทะบอกจากภายใน ในห้อง เงียบหน้าขนลุก จนได้ยินเสียงปากกา กระทบกระดาเบาๆศาสตราจารยะคนหนึ่ง เดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าตึงเครียยศ สายตาจับจ้องงอที่ตัวอักษรบนกระดา เหมือนกำลังอ่านสัญญา ที่ไม่ควรปรากฏในที่สาธารณะเช่นนอนนี้ เขากลืนน้ำลาย ข้อฝือ นิ้วมือสั่นเล็ก ก่อนพูดออกมาด้วยวยเสียงเบา แต่ก้องสถางอทั่วห้อ เธอ รู้ได้อย่า นี้ได้ยัด นักศึกษาหลายคน ชะงักค้าง เหมือนโดนลมเยะดับวูบานต้นคอ ผิวลุกสู้ ตาเบิกว่า จ้องนิดาเหมือนเทอไม่ใช่คนธรรมดา นิดา ยังยืนนิ่ง มือที่ถือปากกา สั่นระริ ปลายนิ้วเริ่มซี เหมือนความกลัดวะ กำลังซัดขึ้นจากส่วนลึกกระถุดในหัวไร เธอค่อยๆเงยหน้า สายตาเต็มไปด้วยวยเงา เงาที่แม้ไฟในห้องสัว ก็ไม่อาจลบเลืออน เบื้องหลัง ผ้าม่านยาวพลีวะ ทั้งที่ไม่มีลม เสียงกระพืออเบา เหมือนมีบางอย่าง เคลื่อนผ่านอยู่ด้านหลัด ศาสตราจารย์ยอีกอคน ยกมือขึ้นชี้ น้ำเสียงสั่นพร่า นี่ นี่มันตัวอักษรแบบเก่าเก่ากว่าที่พวกเราศึกษามาทั้งงม ทุกคนหันไปมองกระดา ตัวอักษรที่นิดาเขียยน เริ่มเหมือนเรือออยออย เส้นหมึกไหลซึมอ บิดบอ เหมือนกำลังมีชีวิต นิดายืนมอง ดวงตาสะท้อนแสง เหมือนรู้ว่ามันกำลังจะเกิดอะไรบางอย่าง ที่ไม่ควรเปิดเผยในที่แห่งนี้ หัวใจเธอ เต้นแรงจนเจ ลมหายใจสั่น แต่เธอไม่ถอยหลัด ไม่แม้แต่กระพริบตา ประธานงานผงะถอย เก้าอี้ละมกกระแทกกับพื้นเสียงดัง ก้องในความเงียบที่หนักอื้อนอ เขามองนิดา เหมือนเพิ่งเข้าใจความจริงบางประการ ที่ซ่อนอยู่ในตัวแม่บ้า มาเนิ่นนาน และทันใดนั้นเอง ตัวอักษรบนกระดาษ เริ่มเรื่องแสงจางๆ แสงที่เย็น แต่บาดลึก เหมือนกำลังตะดะผ่านอากาศ และจิตใจของทุกคนในห้อ นิดา กำปากกาแน่น ราวกับพร้อมรับสิ่งงอที่จะตามมา ไม่ว่าอะไร ก็ตามที่เธอเพิ่งปลูกขึ้น และในช่วงงอเสี้ยววินาทนอ เสียงหนึ่ง ดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงที่ไม่มีใครควรได้ยินในในสถานศึกษาแห่งนี้ เสียงที่ทำเอาทุกคน หน้าซีคล้ำ ขนตั้งชัด หัวใจหลุดจังหวะ เสียงนั้น เรียกชื่อนิดา เสียงนั้น แผ่ว แต่ก้อง เหมือนลอดออกมาจากผนัง จากพื้น จากที่ว่างระหว่างอากา นิดา ชะงักทั้งร่าง หัวใจหยุดเต้นไปช่วงงอหนึ่ง ปลายนิ้วเย็ดนะเฉียยก เหมือนถูกลมจากใต้ดินพุ่งชน เธอหันหน้า ช้า มาก จนทุกคนรู้สึกกอ เหมือนเวลาในห้อง ยืดออกไปเรื่อยยอๆมุมห้องมืด ไม่มีคน ไม่มีเงาคอวอ แต่เสียงนั้น ยังเรียกชื่อเธออีกครั้ง ชัดกว่าเดิม ลึกกว่าเดิม เหมือนกำลังพูดอยู่ข้างหู ศาสตราจารยะ สองคน ก้าวถอยแทบสะดุด มือจับอก หายใจลำบาก เหมือนอากาศในห้อง ถูกดูดาออกไปเรื่อยยอๆนักศึกษาแถวหน้า ก้มลงเอามือปิดหู ใบหน้าซี ในตาตื่น เหมือนได้ยินอะไร ที่คนปกติไม่ควรได้ยินอ นิดา ช้อนตามองไปยังจุดมืดนั้น ริมฝีปากเธอสั่น เหมือนจะพูดะ แต่พูดะไม่ออก คอแห้งงอ ลมไม่เข้าปอ แสงจากตัวอักษรบนกระดาษ ส่องกระพริบอ จางสลับเข้มอ เหมือนชีพจน์ของสิ่งนี้มีชีวิต เต้นอยู่ตรงนั้น แล้วทันใด เส้นหมึกบนกระดา เริ่มขยับบอ เหมือนเลื้อยอ เหมือนกำลังจัดตัวใหม่ คล้ายสัตว์ยลักษณะ ที่ไม่มีใครรู้จัก แต่กลับทำให้ทุกคน ขนลุกซู่จนหายใจแทบไม่ออก ประธานงาน ร้องออกมาด้วยเสียงแตกพร่า อยู่ดะอย่ามันไม่ใช่ภาษามนุษย์ เขาพูดะไม่ทันจบ ไฟในห้อง ดับพรึบอ ความมืดสนิท กลืนทุกอย่าง รวดเร็ว เฉียบ จนคนในห้องหลายคน ร้องในลำคอ เสียงฝีเท้าเบาๆดังบนพื้น ก้องยาว เหมือนเดินวนรอบห้อง แต่ไม่มีใครเห็นว่าเป็นใคร หรืออสรไม้มาลาย นิดา ยืนนิ่งอยู่คนเดนนียาวอ กลางความมืด เหมือนเป็นจุดเดนนียาวอ ที่ยังคงรับรู้ทุกเสียงทุกการเคลื่อนไหว ชัดกว่าใคร แล้วเสียงนั้น เสียงที่เรียกชื่อเธอ ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้มาก จนเหมือนอยู่ด้านหลังเทอะ นิด ปลายเสียง ถูกตะดะ เหมือนมีอะไรบางอย่าง ขย้ำมันไปกลางอากา ลมหายใจของนิดา หวีดะ อกแน่น เหงื่อเย็นในไหลลงแผ่นหลัด แต่เธอไม่กล้า ไม่แม้แต่จะหันไป เงียบ จนได้ยินเสียงหัวใจของทุกคน เต้นถี่ รวด เหมือนกำลังหลบหนีอะไรบางอย่าง ที่มองไม่เห็น และทันใดนั้น มีสิ่งหนึ่ง แต่ลงเบาๆบนไหล่นิดา เบา เยะ ลึก เหมือนสัมผัสของอะไร ที่ไม่ใช่มือของมนุษย์ สัมผัสนั้น เยนอจนะชาหนัด เหมือนความเย็นในไหลซึมอจากไหล ลงสู่กระดูกสันหลับ ช้า แต่ลึก จนเธอหายใจแทบไม่ออก นิดา ตัวแข็งงอ เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ขาไม่ขยับบอ สติเริ่มสั่นไหว เสียงในหูเหมือนน้ำไหล หนา หนัก บิดเบี้ยยาวอ ในความมือดะ มีบางอย่าง เคลื่อนไปมา เสียงขูดเบาๆตามผนัด เหมือนเล็บยาว ลากไปช้าๆบนปูนแห เสียงที่ทำให้คนฟังงอ เจบึ้นมาถึงกราม นักศึกษาหลายคน ร้องเบาๆ เสียงสะอึกกอ เท้าขูดพื้น เหมือนพยายามถอยหนี แต่ห้องมือดะ มือดสนี้ จนไม่มีใครแน่ใจว่า ถอยแล้วจะไปเจออะไร ศาสตราจารยะ พยายามเปล่งเสียง แต่ติดคอ เหมือนมีอะไรจัดบอคอไว้ เสียงที่ออกมา เป็นแค่ลมขาดชั่วงอ สั้น พร่า สั่น นิดา กัดฟันอ พยายามยกมือ ช้า ไหว เหมือนแขนถูกดึงโดยแรงบางอย่าง ที่มองไม่เห็น มือเธอ แตะไปที่ไหล่ตัวเอง ตำแหน่งที่ถูกจับ และเมื่อปลายนิ้วสัมผัส ไม่มีอะไรอยู่ที่หน้า ไม่มีมือ ไม่มีสิ่งมีชีวิต แต่ความเย้นอ ยังฝัดงออยู่ในผีวะ เหมือนสารบางอย่าง ซื้อมอเข้าไป ทันใดนั้น ไฟในห้อง กระพริบงคระ แสงจาง สว่างแค่เสี้ยววินา แต่พอให้ทุกคน เห็นโครงร่างงอ บางอย่าง ยืนนออยู่ด้านหลังนิดา สูง ผิดสัดด่วน เออียงเล็กนาออยอ เหมือนร่างงอที่ยังไม่ชินกับการยืนนอบมนุษย์ แขนยาว จนปลายมือเกือบลากพื้น คอเออียง จนศีรษะตกไปข้างงหนึ่ง และดวงตา สองดวง ไม่มีตาขา เป็นหลุมมลึกอ แต่ภายใน ส่องแสงจางๆ เหมือนถ่านไฟ กำลังจะดับ ไฟดับกลับไปอีกครั้ง ความมือดะ โถมเข้ามา หนา หนัก จนเหมือนอากาศหายไปครึ่ง หนึ่งในห้อง เสียงลมหายใจของนิดา กระทบอากาศ แรง ถี่ เหมือนคนวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ขยับบอไม่ได้แม้แต่ปลายเท้า แล้วเสียงหนึ่ง เสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ไม่ใช่เสียงลม ไม่ใช่เสียงฝีเท้า ดังขึ้นข้างหูเทอะ เสียงต่ำ แตกหัก เหมือนผ่านร่างอากายที่ผิดรู จากลำคอ จากอก จากที่ว่างที่ไม่ควรมี คืนกลมา คำขาดหายกลางประโย เหมือนถูกฉีกะทิ้งงกลางอากา แต่พอจะฟังงอออก ว่ามันเรียก นิดาหอบ หัวใจบีแบน ขาเริ่มสั่น เลือดสูบฉีดิ้นหน้า ร้อน วูบอ เหมือนเธอกำลังถูกดึงเข้าไปใกล้เสียงนั้น มากขึ้น มากขึ้น จนแทบชิดใบหู แล้วจู่ๆ เสียงอีกเสียง ดังขึ้นจากกลุ่มนักศึกษา เสียงแตกพร่า แต่ชัดเจน ข้างหลัดเงเธอมัน มันขยัด เขาพูดะไม่ทันจบ เสียงฝา เหมือนอะไรหนักมาก กระแทกกับผนัก ทั้งห้อง สะเทือนเบาๆ ฝุ่นปลิว กลิ่นปูนเก่า ลอยขึ้นจมูก และทุกอย่าง เงียบลงอีกกคระ เงียบจนเหมือนห้องไร้คน นิดา ยังไม่หันกลับไป แต่ในความมือดะ เธอรู้สึกได้เลยว่า สิ่งนั้น เลื่อนเข้ามาใกล้กว่าเดิม จนลมหายใจของมัน แต่ต้นคอเทอะ เยนอ ช้า ลึก เหมือนกำลังสูดมเธอ ที่ละลมหายใจ ลมหายใจนั้น เยนอ แต่ขอบมัน แผ่วเหมือนควัน คล้ายจะลอดเข้าผิวะ ช้า ลึก จนเส้นขนบนคอ ลุกตั้งทุกเส้น นิดา กลืนน้ำลาย แต่ลำคอตื้อนอ เหมือนมีมือบางอย่าง จัดบกล้ามคอไว้ ไม่ให้ขยัดบอ หูของเธอ เริ่มได้ยินเสียง เหมือนกระซิบซ้อนกันหลายช้า เบา พร่า แตกหัก เหมือนพันเสียงที่ผู้ใดเวลาเดนีเยาวกัน ลอยเข้ามารอบศีรษะ วน เวียยน จนเธอแทบยืนไม่ไหว นักศึกษาบางคน วิ่งงอไปที่ประตู แต่ยิ่งวิ่งงอ เสียงเท้ากลับไม่ไกลขึ้น เหมือนพื้นห้อง บิด ยืดะ ย้อยอ ให้เขาอยู่ที่เดิม เหมือนกำลังวิ่งงออยู่บนพื้นที่ไม่มีทางออ อีกคน เปิดไฟฉุกเฉินนอ แต่ไฟกระพริบอ ติดบ้าง ดับบ้าง จนเห็นภาพทุกคนในห้อง เป็นเงาขาดขาดหายหาย เหมือนร่างงอที่ถูกชี้ก็เป็นเฟรม ศาสตราจารยะแก่คนหนึ่ง ยกมือขึ้นสั่นๆ ชี้ไปที่นิดา ดวงตาเขา เบิกว่า จนอาจโป ริมฝีปากซี พูดออกมาแทบไม่ได้ มะมัน ขยัดคอมันมันยืดะยืดะออก ทุกคน หันไปทางนิดาพร้อมกัน แม้มือดะ แม้ไฟกับพริบอ แต่พวกเขาเห็นเงาร่างงอนั้น รอบหลัดเงเธอ กำลังเออียง เหมือนกำลังยืดด่วนคอ โค้งลงมาหาเธอ ที่ละนิวะ ที่ละลมหายใจ เงานั้น ไม่มีเสียงฝีเท้า แต่พื้นรอบๆเริ่มมีรอยแตก เหมือนพื้นปูนถูกแรงหนักมากกดทบอ ในความมือดะ เสียงกรอบแกรบ ดังจากใต้อา เหมือนมีอะไรโผล่ขึ้นมาใกล้พื้น นิดา กัดฟันอ ลมหายใจแตกห่อ หัวใจเต้นจนเจบซี่โครง เธอรู้ ว่ามันอยู่ใกล้มากแล้ว ใกล้จนกลิ่นเยะนอนอทีมันพ่นออกมา เกาะบนหลังคอของเธอ เหมือนหมอกชื้น เสียงฝีเท้า ช้า ยาว ผิดรู ดังรอบนิดา เหมือนกำลังเดินวน เหมือนกำลังเลือกมุม ที่จะเข้าหาเธอ แล้วเสียงหนึ่ง แหลม กระชาก ดังขึ้นจากฝั่งซ้ายสุดของห้อง มันขึ้นโต๊ะมันปีนขึ้นโต๊ะ ไฟกระพริบบึ้นอีกช่วงงอเสี้ยววิ แสงห้องแตกวาบ เผยให้เห็นร่างสูงผิดสัดด่วน กำลังยืนนออยู่บนโต๊ะบรรยา ขาเรียว ยาว บิด เหมือนกระดูกไม่พอสำหรับความยาวของมัน มันโน้มอตัวลง แขนยืดออกมา จนเกือบแตะหัวของนิดา ไฟดับ ห้องมือดาอีกครา เสียงลมหายใจของมัน ดังชัดกว่าเดิม ดังจนเหมือนอยู่ในอกของทุกคน นิดา ตัวสั่งนอ มือกำปากกาแน่นจนปลายปากกาเจบผิวะ เธอรู้สึกใกล้ บางอย่างสัมผัส หลังหูเธอ เบา เยนอ เหมือนปลายสิ่งงอที่ไม่ใช่นิ้ว ไม่ใช่ขน ไม่ใช่ผีวมนุ แต่นิ่ม นึบอ คล้ายเงาที่จับผีว่าคนได้ ในความมือดะ เสียงกระซิบ แผ่วกว่าครั้งง้น ลึก ช้า เหมือนกำลังลากผ่านโพรงลมของอะไรที่ผิดรู นิด มะ รอ นา ลมหายใจของนิดา สะดุด หัวใจเหมือนหยุดเต้นไปหนึ่งครา เพราะเธอรู้ทันทีว่า เสียงนั้น ไม่ได้เรียกเธอ มันตอบเธอ ตอบบางอย่าง ที่เธอเคยพูดะ นานมาแล้ว แต่ไม่ใช่ในโลกนี้ ท้ายห้อง มีเสียง เหมือนเก้าอี้ลากเอง ช้า ยาว ดังเข้ามาใกล้ ที่ละเซะ ที่ละลมหายใจ บางอย่าง กำลังเดินออกมาจากความมือดนั้น และมันรู้ชื่อเธอ รู้น้ำเสียง และรู้ว่าเธอจำมันได้ บทสรุปแม่บ้านผู้ถูกมองข้าม เมื่อเสียงประหลาดค่อยๆเลือนหายไป ไฟในห้องประชุมค่อยๆติดขึ้นทีละดวง ผู้คนยังยืนตัวแข็ง เหมือนเพิ่งถูกปลุกจากฝันร้ายที่มีตัวตนจริง นิดายืนอยู่กลางห้อง แต่รอบตัวไม่มีเงาสิ่งนั้นแล้ว มีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งในมือเธอ ลมหายใจอุ่นของมนุษย์ และสายตาหลายคู่ที่เริ่มเปลี่ยนไป ศาสตราจารย์ที่เคยดูถูกเธอ เดินเข้ามาช้าๆ เสียงสั่นแต่จริงใจ สิ่งที่เธอเขียนมันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะเข้าถึงได้ง่าย มันคือภาษาเก่าที่เราศึกษามาตลอดชีวิต แต่ไม่มีใครถ่ายทอดมันได้เหมือนเธอ นิดาเก็บปากกา มือยังสั่นเล็กน้อย แต่แววตาเธอสงบลง เหมือนคนที่เพิ่งปล่อยบางอย่างกลับไปสู่ที่เดิม บางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมาอีก คณะศาสตราจารย์ทั้งหมด ลุกขึ้นยืน โค้งศีรษะให้เธอ ไม่ใช่เพราะกลัวสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่เพราะยอมรับตัวตนที่พวกเขามองข้ามมานาน นักศึกษาหลายคนมองเธอด้วยความเคารพ บางคนมองด้วยความเกรงใจ บางคนด้วยความสงสัย แต่ไม่มีใครมองเธอเป็นแม่บ้านธรรมดาอีกต่อไป นิดาเพียงยิ้มบางๆ ยิ้มของคนที่รู้ว่าตัวเองมีพลัง มีอดีต และมีความลับบางอย่าง ที่ไม่จำเป็นต้องพูดให้ใครฟัง ก่อนเดินออกจากห้อง เธอหันกลับไปมองโต๊ะบรรยายที่เคยมีเงานั้นอยู่ มุมปากเธอยกขึ้นเล็กน้อย เหมือนกำลังขอบคุณ หรืออำลา อะไรบางอย่าง ลมอุ่นพัดผ่าน ผ้าม่านแนบชิด ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีสิ่งใดผิดปกติอีก และทุกคนในห้อง รู้ในทันทีว่า สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ จะไม่มีใครได้เห็นอีกครั้ง เพราะมันไม่ใช่การปรากฏตัว แต่มันคือคำเตือน นิดาเดินจากไป อย่างเงียบงาม ในฐานะ ผู้หญิงที่ถูกมองข้ามมานาน แต่กลับเป็นคนเดียว ที่เชื่อมโยงระหว่างโลกของคน และโลกของสิ่งที่อยู่เหนือคำอธิบาย เรื่องราวทั้งหมด จบลงด้วยความสงบ แต่ในใจของทุกคน ยังคงเหลือคำถาม และความเคารพ ต่อหญิงคนหนึ่ง ที่ไม่ธรรมดาเลยตั้งแต่ต้น